นะคะ ถ้าอยากสวัสดี
เจิดเดย์
เจิด Day
special
เจิด Day หรือว่า Have a เจิด Day ครับผม
มันคืออะไรคะเจิด
ก็มันเป็นความสุขเล็กๆของเจิดที่อยากธีมงานก็คือ Open House Open Heart หมายถึงว่าเปิดบ้านของเจิดให้พี่ๆทุกคนเข้ามาเพราะเราสัมผัสถึงความอบอุ่น แล้วก็ภายในบ้านของเจิดก็จะเป็น story เรื่องราวชีวิตมากมายครับ
พอเข้าไปในบ้านแล้วเป็นยังไงบ้าง เห็นห้องน้ำ เห็นห้องน้ำห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ในบ้านมีอะไรบ้างมีโซนยังไงบ้าง
เห็นห้องนั่งเล่นก่อนค่อยห้องน้ำห้องนั่งเล่นก่อนใช่ครับผมก็เปรียบเสมือนว่าเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งจะพบเจอทุกๆอย่างที่มันเกี่ยวกับป๊ายปายโอริโอใช่แล้วก็จะมีก่อนก่อนเข้าไปในงานก็จะมีตู้จดหมายเออ
เออ อืม
ให้พี่ๆทุกคนร่วมอวยพรวันเกิดในปีนี้
ทำไมถึงอยากให้กลายเป็นบ้านนะคะ
ก็คือมันเป็นอีกธีมหนึ่งที่เราคิดว่าอยากจะมอบความอบอุ่นอบอุ่นให้กับแฟนคลับว่าเปรียบเสมือนทุกคนอ่ะคือครอบครัวของเราอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน เหมือนแบบว่าเวทีก็จะเป็นสวนหลังบ้านใช่ครับเปิดเปิดเข้าไปก็จะเป็นสวนหลังบ้าน ทุกคนก็จะอยู่รวมกันที่ตรงนั้น
คือจริงๆงานนี้พี่ปายมีส่วนร่วมมากน้อยขนาดไหน
คือต้องขอบคุณ organize ด้วยใช่ครับเพราะว่าเราเราบอกแฟนว่าเราอยากได้ประมาณนี้เขาก็ดีไซน์มาออกมาเป็นบ้านใช่ครับ
เราเห็นพลังเราเห็นพลังรักเป็นยังไงบ้างวันนี้
คือทีแรกไม่คิดว่าทุกคนจะมาเยอะขนาดนี้ก็ตามจริงมันก็มีหลากหลายเหตุการณ์ผมก็เลยว่าแต่ดีใจที่วันนี้ทุกคนมา มารวมกันเห็นเห็นว่า ยืนต่อแถวรอเป็นพันกว่ากว่าท่านเลยพันกับสองพันท่านก็ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ที่ยังคงเหนียวแน่นอยู่กับปายตรงนี้ครับ
อย่างที่เมื่อกี้บอกว่ามันมีหลายหลากหลายเหตุการณ์ก่อนที่จะมาถึงวันนี้พอจะแบบบอกได้ไหมว่าแบบอารมณ์ความรู้สึกก่อนที่จะ
เรียกว่าวันนี้ฟรี
คือด้วยความที่เราจัดงานเองรู้สึกกดกดดันในตัวงานด้วยบางทีบางบางทีในบางมุมของการทำงานเราอาจจะอ่ามันจะมีบางมุมที่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบกันเราก็เราก็เลยเผื่อใจว่าเออคนอาจจะมาน้อยแต่พอได้เห็นแบบว่าขี่สกูตเตอร์ออกมาดูแล้วผมชื่นใจมากแล้วก็ดีใจที่ที่ที่ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งใน Open House Open Heart ของเจิดครับ
พอมันยี่สิบเก้าปีแล้วเราแบบรู้สึกว่ามันโตขึ้นยังไง
เป็นยังไงบ้างเออ
มันโตขึ้นมากเมื่อวานตอนตอนตั้งแต่เที่ยงคืนข้ามไปอ่ะผมนั่งอยู่ตรง stand ข้างหลัง
เออ
แล้วก็อยู่ดีๆแบบผมก็พูดกับตัวเองนี่นี่เจิดไปยี่สิบเก้าแล้วนะใช่แล้วคราวนี้เวทีมันใหญ่มากแล้วคราวนี้ไม่ว่าจะเป็นพ็อปมันแน่นมากคือปีนี้ทำเพื่อตัวเองแล้วก็อยากมอบความสุขให้กับคนคนที่รักเราขนาดนี้ใช่ครับ
เก้าปีสำหรับปายมันเป็นยังไงบ้างมีรางวัลหรือว่าความพิเศษของขวัญอะไรให้ตัวเองยังไง
ความพิเศษของของปายในปีที่ยี่สิบเก้าคือทุกคนมอบรอยยิ้มให้กับเราเสมอแล้วปีนี้ก็เลยอยากมอบรอยยิ้มให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ
แล้วของขวัญอะไรมีให้ตัวเองไหมคะ
ของขวัญให้ตัวเองปีนี้ก็คือจัดงานที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตครับ
อันนี้คือใหญ่ที่สุดแล้ว
ทำไม
ใช่
ทำไมถึงอยากที่จะจัดงานปีนี้เป็นใหญ่
เราจัดงานมาประมาณสามปีแล้วไม่เคยจัดที่กรุงเทพเลย เออแล้วพี่ๆก็บอกว่าจัดที่กรุงเทพหน่อยจัดที่กรุงเทพหน่อยผมก็เลยว่าได้ผมจะมาจัดที่กรุงเทพ เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองด้วยเพื่อที่อยาก อยากจะให้ทุกคนมารวมกันให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าบางคนปีปีที่แล้วจัดอยู่ศรีสะเกษมันไกลมากเออระยะทางมันไกลผมก็สงสารพี่เขาว่าการเดินทางมันลำบากก็เลยมาจัดที่นี่ใช่
ค่ะ
สงสารพี่ด้วยเหรอ
เรียกว่าปีนี้เป็นป่าปลายทุกอย่างฟรีหมดเลย
ก็เป็นป๋าเป็นไม่ได้เป็นป๋าขนาดนั้นก็ขอบคุณเขาก็เป็นเป็นสปอนเซอร์ของของพวกเราครับใช่แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของ part ของปายทั้งหมดเลย
อย่างวันนี้พลังรักคือแบบเยอะมาก แล้วก็
นะ
มาลงมาลัยก็คือช่อดอกไม้
อ่ะของขวัญแน่นมาก
ได้ไปเดินดูยัง
ประมาณสิบหลักได้
ได้ไปเดินดูของขวัญ
เป็นคนจัดเองครับ
อ๋อจริงเหรอ
เออ
มันจัดตั้งแต่เมื่อคืนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับแล้วก็เป็นคนดูแลความเรียบร้อยข้างในด้วยใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเขาแบกกันไปเยอะขนาดนี้
เวลาขนกลับต้องเอารถสิบล้อเลยปะ
ประมาณรถหกล้อก็ได้ครับ
อย่างอย่างวันเกิดเราคุณพ่อคุณแม่ได้อวยพรอะไรบ้าง
คือป๊าโทรมาอวยพรตั้งแต่ตอนเช้าแล้วใช่ครับแล้วก็แม่ก็มาร่วมงานด้วยใช่ก็ถือว่ามารวมกันมาทีเดียว
รู้รู้สึกไงที่เขาขนมาเยอะขนาดนี้รู้สึกไงบ้าง
คือมันเป็นพลังที่เขามอบให้กับเราทุกปีอยู่แล้วเราจะรู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกตื้นตันเสมอเวลาที่เราได้รับสิ่งของหรือว่าเป็นรับเป็นมาลัยเป็นเค้กก้อนโตนี้ เห็นเค้กก้อนยี่สิบเก้าชั้นรู้สึกตกใจมากใช่แล้วก็ขอบคุณเขาอยู่เสมอว่า ขอบคุณที่รักและเอ็นดูเราแล้วก็คอย support เราในทุกๆการเดินทาง
มันเหนื่อยไหมเวลาแกะแบงค์เหนื่อยไหมครับ
ไอ้อันนี้จะไปตั้งอยู่บ้านเลยไม่แกะ
ทุกชิ้นไม่แกะเลย
ใช่ <laughs>
อะอย่างอย่างพูดถึงที่คุณพ่ออวยพรทราบว่าคุณพ่อเป็นไงบ้าง
มาร่วมงานไหม
ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับร่างกาย ร่างกายตอนนี้อยู่ในช่วงฟื้นฟูหรือว่าทำกายภาพบำบัดอยู่เพราะว่าแขนไม่ค่อยมีแรงใช่ครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นมากๆสดใสแล้วก็มีกำลังใจเยอะ
ให้กับ
ตัวปายให้กำลังใจปายยังไงบ้าง
ก็เคียงข้างอยู่เสมอคอยกัดคอยกัดกันแล้วก็หยอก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 อยากส่งกำลังใจให้กับป๊าในทุกๆวันเพราะว่า เวลาเวลาคนเราอ่ะร่างกายมันปกติอยู่ดีๆแล้วคราวนี้พอตื่นขึ้นมามันไม่มีแรงแต่ก็จะเศร้าๆหน่อยแล้วก็จะ entertain แล้วก็อยากมอบความสุขให้กับป๊า
ปาก็จอย
ป๊าก็ joy ป๊าก็ป๊าจะยกขามาเตะปลายเนี่ย
เพราะว่าเห็นป๊าบอกว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลจะมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
ใช
เอ่ อ
เพราะว่าวันนั้นนุกธนดลไปเยี่ยมป๊าแล้วครับเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวถ้ามีคอนเสิร์ตที่ไหนอ่ะเดี๋ยวกูจะไปนะเออจะไปไอคอนเสิร์ตนุกปายนี่แหละเออ
อ่า อ่า วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์ไหมคะเห็นเออ
ต้องรอต้องรอดูครับต้องรอดูได้
แล้วอย่างเพื่อนเรายังไงบ้างพี่นุ๊ก
แต่ตอน
เพื่อนมุก
ของขวัญใด
เดี๋ยวเขาน่าจะเอารถสปอร์ตมาแล้วครับเดี๋ยวต้องรอดู
โอ้ เอามาให้เรา
ใช่
ก็ยังเป็นรถสปอร์ตอยู่
ใช่ใช่ใช่ ก็ยังเป็นรถสปอร์ต
โมเดล
ไม่โมเดลรถแท้ๆรถแท้ๆเลย
จริง
เออ จริงๆปายหวังกับ พี่นุชขนาดไหนครับของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้หวังแต่คิดว่าแบบมันน่าจะมีที่จอดรถอยู่ข้างหน้าอยู่เขาน่าจะขึ้นมาเลยตรงนี้ข้างหลัง
หรือเขามีถามว่าอยากได้อะไรพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เจอกันรอบก่อนรอบรอบที่แล้วที่งานคอนเสิร์ตเพราะว่า มันมันบอกว่านุกบอกว่ามึงเตรียมตัวรับรถสปอร์ตได้เลย เออ
เขาบอกเลยจริงใช่ไหม
โอ้ย ใช่
แล้วเราเชื่อไหม
เชื่อครับเป็นคนเชื่อคนง่าย
เออ
เออ
ใช่
ถ้าวันถ้าวันนี้ไม่ บอกว่าถ้าวันนี้ไม่มาคือ
เออ
เออ
ไม่ไม่รู้ว่าจะมาไหมแต่เขาอาจจะส่งรถสปอร์ตมาครับเออ
ตัวตัวไม่มาไม่เป็นไร
ใช่อะรถสปอร์ตมาก่อนก็ได้ครับ
อันนี้คือคาดหวังว่าต้องได้
ไม่ได้คาดหวังแต่แต่ก็คิดว่าจะได้
อ่ะถ้าเกิดเขาฟังอยู่อย่าบอกเขาคะ
รออยู่นะเพื่อน
อ่ะหลังจากปีนี้ของปายจะมีผลงานหรือว่าอะไรมาเสิร์ฟแฟน
ก็อย่างที่ทุกคนรู้รู้กันตอนนี้ก็มีซีรีส์เข้ามาด้วยครับอ่ามีซีรีส์ของ บี เฟน เจตนาไม่ลืมใช้ on air ทางทางช่องเก้ากดสามสิบอยู่ประมาณห้าทุ่มวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ครับ
เรียกว่าตอนแรกสามเอ็ดนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็มีการแข่งขันรถรถยนต์ทางเรียบของ Toyota Gazoo Racing Thailand ครับ
แฟนๆจะได้ฟินยังไงบ้างกับเรื่องนี้คะ
แฟนๆจะได้หวาดเสียวแน่นอนครับเพราะว่าปีที่แล้วผมขับช้ามากปีนี้จะเหยียบให้มันมิดเลย
เออ
เออ
อ่ะอย่างอย่างเรื่องซีรีส์นะคะจะฟินยังไงบ้างกับเรื่องนี้ซีรีส์
อ๋อซีรีส์ผม สามารถ confirm ได้เลยว่าฉากแรกทุกคนจะฟินมากๆแล้วทุกคนอาจจะ กระโดดถีบทีวีไปเลย
ๆเออ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
กระโดดถีบเลย
แล้วเขาจะไปแบบ
อ่ะ คาดหวังให้อะไรเข้าไปกับซีรีส์เรื่องแรกของเราที่แฟนๆจะได้เห็นผลงานเราออกมาแล้ว
ผมคาดหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบถือว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งหรือว่าเป็นอีกพัฒนาการแบบหนึ่งของปายที่ปาย ปายเปิดใจที่จะทำแล้วก็พยายามเต็มที่มากๆสำหรับผลงานซีรีส์นี้ไม่ว่าจะเพราะว่าปายเป็นศิลปินหรือว่าเป็น นักแสดงหน้าใหม่ใช่
ติดใจไหมกับการแสดง
ก็ก็ติดใจก็ชอบชื่นชอบครับ ก็ใน part ของการแสดงก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับ
จริงๆตื่นเต้นไหมอ่ะมันจะ on air ละ
ตื่นเต้นมากกระแสการตอบ กลัวแอบตามนึงแอบกลัวแต่อีกอีกมุมนึงก็ภูมิใจที่ได้กล้าทำใช่ครับ
อ่า
มันกลัวอะไรอ่ะ
มันมันอาจจะกลัว กระแสตอบเดิมๆเพราะว่าเราเคยเคยโดนเรื่องการร้องเพลงมาแล้วใช่แต่ก็ พยายามเต็มที่ใน part ของที่เราได้รับครับ
อ่ะฝากอ้อนอ้อนแฟนๆหน่อยให้ติดตาม
ก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์เรื่องแรกของปายนะครับบีเป็นเจตนาไม่ลืมมาที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ทางช่องเก้ากดสามสิบนะคะฝากไว้ในอ้อมอ้อมใจด้วยอย่าลืมนะ
พี่ปายล่าสุดที่เขาไทยบ้านเขาประสบอุบัติ
โอ้เห็นแล้ว
เออพี่ปายเป็นยังไงบ้าง
คือตามจริงทีแรกเราตกใจ ตกใจที่ได้เห็นเขา ตามจริงเราเห็นอยู่ทางหน้าฟีดว่าขอให้ปลอดภัยขอให้ปลอดภัยพอเห็นแบบรถด้วยเออใช่เราก็ส่งกำลังใจให้ขอ ตอนนี้อาการน่าน่าจะดีเออน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับ ก็ขอให้หายหายไวๆพระคุ้มครองผมทักไป inbox ไปหา
ที่จริงตัวพี่ปายกับพี่นกนี่คือแบบมีโอกาสแบบได้เจอกันตามงานตามคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ใช่มีมีมีเจอกันตามงานตามคอนเสิร์ตเพราะว่าอยู่ทีมเดียวกันกับกับเอ่อไทยบ้านใช่ครับ
ไปเล่นหนังด้วยกันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมีเล่นหนังด้วยกันด้วย
คือล่าสุดได้มีการอัปเดตว่ากันบ้างหรือเปล่า
ก็มีการอัปเดตกับเพื่อนๆใช่ครับ
พี่ปายก็ inbox ไปหาพี่
ใช่
มันต้องจากเราต้องระวังไหมคะเพราะแบบเออ
อย่างเราเวลาเราเดินทางเราก็ต้องระมัดระวัง ต้องพักผ่อนให้เพียงพอต้อง พยายามจะเตือนคนขับเสมอว่า ไม่ไหวอย่าฝืนนะนอนจอดปั๊มก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะอ่ะสุดท้ายเพลงใหม่เรา
เพลงใหม่
มีเพลงใหม่
มีเพลงใหม่ อุ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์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 
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกคนรู้ได้ไงอ่ะ
ปล่อยหรือยังนะ
ก็เป็นแฟนคลับไง
ยังไม่ได้ปล่อยว่าเป็นแฟนคลับเหรอ
จะปล่อยแล้วจะปล่อยแล้ว
จะปล่อยแล้วเป็นไงบ้างซิงเกิลใหม่ล่าสุด
โอ้ก็เป็นซิงเกิลที่อยากมา มอบให้กับแฟนคลับแล้วกัน ที่มาบอกที่นี่ที่แรกเลยนะเนี่ย
เออ
เออ แต่เชื่อว่าหน้าเวทีวันนี้ทุกคนจะต้องร้องกระหึ่มแน่เลย
วันนี้แฟนๆจะได้ฟังด้วย
ใช่แฟนๆจะได้ฟังที่นี่ที่แรก
เออ
จะร้องได้ไหม
ใช่ครับ ร้องได้ขึ้นเนื้อให้ด้วย
เป็นเจ้าของเพลงจริงไหมเนี่ย
แนวเพลงเป็นอะไรยังไง
อ่ะประมาณไหนเพลงประมาณไหน
เอ่อจะเป็นแต่บอกว่า ดีใจจริง ๆ ที่มีเขาอยู่ข้างๆ ดีใจทุกครั้งที่ได้อยู่ข้างๆเธอ ขอบคุณจากหัวใจไม่ว่าอะไรที่ทำให้เราได้เจอ ถ้าวันนั้นไม่มีเธอก็คงไม่มีฉันในวันนี้
จบเพลงแล้วนะ
อันนี้คือเนื้อเพลงเนื้อเพลงเนื้อเพลงใช่ไหม
อัน นี้คือเนื้อเพลงแล้ว
เอ้า
มันมี story มันมี story นะ
รู้ได้เหรอว่าเป็นเนื้อเพลงเนี่ย มันมี story มันมีเรื่องราว
สุดท้าย ยี่สิบเก้า ปีแล้วพอหนึ่งข้อที่อยากจะขอได้ให้กับตัวเองแล้วก็กับ เอฟ ซี
อ่ะจะขอเลยคะ
อยากขออะไร
ขอให้ทุกคนมีความสุข ก็พอแล้วครับ ใช่
เลขมงคล ยี่สิบเก้าไหมเลข ยี่สิบเก้า
ตรงวันนี้ไหม
ต้นเดือนอ่ะ ต้นเดือนแบบเจ็บหนักมาก
ไม่เห็นมีลอตเตอรี่ด้วยนะ มีลอตเตอรี่ด้วยมาลัยอ่ะ
ลอตลอตเตอรี่แจกไปแล้ว
เออ
เออ
โอเคได้เลยอ่ะ
แต่ต้นเดือนก็คือสาหัสมาก
เออ
อ่ะโอเคนะ
เหลืออะไรบ้างเหลือรถรถจะออกยังรถอะเทพเจิดเทพเจ้าเทพอะไรนะ
ใช่จะไปเจอไปทำบุญมาด้วย
ออกไปแล้วเนาะ
ใกล้แล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
เอาครับ
insert insert หน่อย